ครับพี่เปิดเครื่องเช็คมาก็เจออาการดีเลยนะ เนี่ยยังไม่ เสียบสัญญาณ input อะไรเลยนะตอนนี้เสียบแค่ตัวเครื่องอย่างเดียว ไอตัว ไฟ PFL AFL เนี่ยมันติดอยู่ไม่แน่ใจว่ามันติดค้างอยู่อย่างนี้หรือเปล่านะเพราะว่า ไอสวิตช์ PFL ก็ไม่ได้กด อันนี้เดี๋ยวตรวจเช็คดูให้ดีอีกที AFL ก็ไม่ได้กด แล้วไฟตัวนี้ก็ค้าง นะ อาการช็อตแบบนี้ เดี๋ยว เรื่องค่าซ่อมเนี่ยต้องสรุปกันใหม่นะพี่เดี๋ยวมันต้องดูก่อนว่าอาการมันหนักไม่หนักเนี่ยดูแล้วอาการจะไม่ใช่อย่างที่คุยกันในโทรศัพท์นะ มันมีหลายอาการเดี๋ยวผมเช็คละเอียดก่อนเดี๋ยวผมแจ้งพี่อีกทีนึง ครับพี่ ครับพี่อย่างนี้นะได้ข้อมูลเพิ่มเติม สรุปเนี่ยตอนเนี้ย ไฟไม่ค้างแล้วเห็นปะผม ใช้วิธี เหมือนปิดเปิดเครื่องอะไรเหมือนปิดเปิดเครื่อง ปิดเปิดซ้ำไปซ้ำมาเนี่ย อันเนี้ยค้างมาอีกแล้วค้างมาอีกแล้วเดี๋ยวทำให้ดูเลยเดี๋ยวปิดก่อนปึ๊บ เปิด มันมีจังหวะที่ยังไม่เป็นเดี๋ยวสักพักก็เป็นเนี่ยอันนี้เป็นเสียงจะออกไอ้นี่แหละ จะออก LR แล้ว เดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่ไม่เป็น นะ อันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับชุด supply แน่นอนชุด supply ชุดจ่ายไฟแน่นอน แล้วก็มันจะเป็น2อาการแล้วทีเนี้ยชุด supply ชุดจ่ายไฟแล้วก็ main out มันมีอาการช็อตอะ ก็ จะเป็น main out ช็อตด้วยตอนเนี้ยถ้าเอาสัญญาณออกทาง sub 12เนี่ย ทาง sub 12เนี่ยออกปกติ ต้องกดนะกดลงก็เป็นส่งไป sub
มีหลายตัวแต่แบบนี้ตลอด
ในช่วงที่ระยะไฟทำงานปกติเนี่ย ไอชุด sub LR เนี่ยใช้ได้ปกติ นะ
เนี่ยหมวก
แต่ชุดเอาใช้ไม่ได้สัญญาณเบากว่ากันข้างหนึ่งนั่นแหละครับก็สรุปเป็น2อาการตามนี้ครับพี่ก็
หมวกเนี่ย ลีลา
ค่าซ่อมก็ไม่เกินที่บอกพี่ไว้นะครับ 1,900 บาทก็เดี๋ยว ซ่อมเสร็จแล้วปุ๊บถ้ามันไม่ได้ยาก
คนจำได้เลย
มาก
คนจำได้ก็นึกถึงเรา
เดี๋ยวผมลดค่าใช้จ่ายให้ครับผม
มาอีกแล้ว พูด ครับ
นี่ครับพี่เดี๋ยวลองอันนี้ให้ดูอีกหน่อย จะได้ชัดเจนเนาะไอ้ main LR นะตอนนี้สลับเป็น main LR แล้ว ตอนนี้สลับเป็น main LR แล้ว เนี่ยเป็น main LR แล้วปึ๊บเนี่ยข้างเนี้ยไม่ดัง ถูกต้องไหมข้าง L ไม่ดัง
สำเร็จไปแล้ว
แต่ข้าง R ดัง
ลูกก็เลี้ยงดูเขามาส่งเสียเขาเรียบร้อย
ข้าง R ดังปกติ
ส่งถึงฝั่งไปแล้ว
ข้าง R ดัง
เออ
ขอทำความ
ปกติ
ส่ง
ฝันสุดท้ายของเรา
เออใช่ใช่
ปึ๊บ ข้าง L เนี่ยข้าง L ไม่ดัง นะครับข้าง L ไม่ดัง ไม่ใช่ดังเบานะไม่ดังเลยนะเนี่ย ไม่ดัง ไม่ดัง กรุ๊ปมาไม่ต้อง sub group ไปก็ได้เอา LR ไป ปึ๊บ ไม่เกี่ยวกับนี้ละ ไม่ดัง
ไม่ทำอะไรก็ต้องเริ่มใหม่
ตัวนี้ดังปกติ
ก็ต้องพยายาม
อันนี้ ไม่ดังโอเคชัดเจนนะครับพี่ สองอาการเลยทีนี้
น่าสนใจอยู่เหมือนกันว่า
ครับพี่อันนี้
บรรดาพวกธนาคารกลางต่าง
จบแล้วนะ เมื่อกี้ประกอบไปรอบนึงแล้วไม่จบ มันทะลุมันช็อตทะลุไปถึง IC main output แล้วนะเปลี่ยน IC ให้ใหม่ไปแล้ว
มันเหมือนจะขึ้นมา all time high อยู่ประมาณสักปีที่แล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็ถูกกระทืบลงไปเลย
นี่นะครับ อันนี้
นะ sideway ออกด้านข้างแบบนานพอสมควรนะครับก่อนที่มันจะกลับมาในรอบนี้แล้วก็มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ฝั่ง L ฝั่ง R อันนี้ฝั่ง L
วันนี้ผมก็เลยจะมาชวนคุยนะครับว่าทางฝั่งของจีนเนี่ย
นะ ปึ๊บ
กันแน่นะนั่นประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2คือพอมันขึ้นมาขนาดนี้ราคาก็
LR
all time high ไปแล้วเนี่ยในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนรายย่อยเราควรจะจัดต่อไหมยังจัดได้หรือเปล่านะฮะคนไหนที่มีทองแล้วนะครับลองกด1เข้ามาหน่อยคนไหนที่ไม่มีแต่อยากจะซื้อกด2ครับลองดูนะฮะจะได้ลองสำรวจดูนะครับว่าเพื่อนๆตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
แผนซ้าย แผนขวา นี่นะ นี่ปึ๊บ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาพอมันอึดอัด
นี่ชัดเจนเลยเนี่ย ช่องนี้นะครับช่อง L ที่ไม่ออกนะ
เอายังไงต่อดีนะซื้อได้หรือยังซื้อได้หรือยังนะ
ช่องที่มีปัญหาช่อง L
เราคุยเรื่องนี้กันมานานแล้วนะครับถ้าคนไหนที่ติดตามตัวรายการของผมเนี่ย
นี่ช่อง R ออกปกติเลย สองฝั่งเสียงเหมือนกัน
พูดถึงทองเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับในช่วงประมาณ
ตอนแรกฝั่ง L มัน
3-4 เดือนก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าเฮ้ยมันก็กราฟเนี่ยมันทำทรงละ
เสียงมันแตกออกไม่เต็ม ก็ช็อตไปถึง IC
มันมีจุดที่ถือว่าน่าสนใจละนะครับ
แตกนิดนึง
เพียงแต่ว่าคนก็ยังไม่กล้า
ตอนนี้เรียบร้อยมาแล้วครับเดี๋ยวกำลังประกอบเสร็จ
แต่ตอนนี้ถ้าถามนะตอนนี้ผมว่าคนอาจจะเริ่มกลับหันมามองแล้วแหละนะครับบอกว่าเฮ้ย
เดี๋ยวประกอบเสร็จผมแจ้งพี่อีกที ครับพี่ประกอบเสร็จแล้วนะตอนนี้สรุปเสร็จเรียบร้อยนะครับมิกตัวนี้
ทีนี้ทางฝั่งของจีนไม่ใช่เฉพาะธนาคารกลางเท่านั้นเพื่อนนะครับที่เข้ามาซื้อแบบจัดหนักจัดเต็มคนทั่วไปนี่แหละ
นะครับ แผ่นซ้าย
คนจีนเนี่ยนะฮะซึ่งถ้าคนไหนที่ไปที่เมืองจีนก็จะเห็นว่าร้านทองจีนเขาเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แผ่นขวา ครับ
อันนี้มันเป็นตัวเลขสถิติจากฝั่งของบูม
สัญญาณออกจาก main output LR ตัวนี้
เบิร์กนะครับที่
นะครับ
บอกว่าเฮ้ยคนจีนเนี่ยเขาซื้อในช่วงที่เป็นเทศกาลทั้งปีใหม่แล้วก็ช่วงตรุษจีนเนี่ยถือว่าเยอะเนี่ยดูแท่งขวามือสุด
ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้าย
ในรอบกี่ปีเนี่ยเราก็เยอะอย่างเงี้ยมาโดยตลอด
ฝั่งขวา
คือมันอาจจะเป็นเรื่องของความนิยมชมชอบ
ครับ
อันนั้นคือส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของ คนที่ซื้อไปฝากอันนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับ
ก็ ชุด sub ไหมชุด sub ไหมชุด sub sub to main
จีนเนี่ยทยอยซื้อ
ฝั่ง L
ซึ่งผมก็ตีความ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยครับ
sub R
เพราะ
sub LR
ตลาดหุ้นจีนเนี่ยหลายคนก็คงจะติดดอยกันอยู่ใช่ไหมเพราะโอ้โห
แผ่น L แผ่น
แต่ละคนก็เชียร์ซะเหลือเกิน
R เรียบร้อยนะครับตัวนี้
ใจปัจจัยบวก
ตัวนี้เหมือนกันแล้วก็
นะไอ้ที่ผ่านมาหุ้นจีนก็เละเทะนะครับ
ตัวนี้ effect
พอเละเทะขึ้นมาได้นิดนึงเนี่ยมันก็ถูกเทแล้วก็ถูกกระทืบลงมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็พอไอ้ตอนที่มันขึ้นมากระจิบหนึ่งทุกคนก็เชียร์
effect ออกนะครับ
พอเชียร์ว่าเฮ้ยหุ้นจีนดี 1 2 3 4ปั๊บเราก็เคลิ้มเราก็ซื้อ
อันนี้ก็เป็น main effect ตัวหนึ่ง
ปรากฏเราซื้อที่จุดสุดยอดมากนะจุดยอดตรงนั้นเลยนะแล้วก็เละเทะลง
สัญญาณจาก
มา
Channel send มา
ก็ถูกกระทืบลงมาอีกทีหนึ่งแต่ทีนี้มันอาจจะเป็นในเชิงจิตวิทยาของคนจีนก็ได้นะครับว่าพอตลาด
เข้าตัวนี้ จากตัวนี้ส่งไปเข้าชุด effect นะ ตัวนี้เปิด ประมาณนี้ก่อน
อสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีปัญหาเศรษฐกิจจีนมีปัญหาหุ้นจีนมีปัญหาอ้าวเราจะไปลงทุนอะไร
แล้วก็ตัวนี้เป็น main effect
ส่วนหนึ่งก็เลยบอกว่าเอ้ยทองคำมันเหมือนกับว่ามันอยู่ในชีวิตจิตใจของคนจีนเหมือนกันนะคิดอะไรไม่ออกก็อาจจะสะสม
ครับตัวนี้เป็น main effect นะ แต่เอฟเฟกออกมาหาตัวนี้ตัวนี้มาเข้า
ทองคำไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเกิด
main LR นะครับ
อีกหนึ่งเทรนด์อยู่เหมือนกันนะครับ
ตัวนี้เปิดสุดเลยสำคัญตัวนี้เปิดสุดเลย
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นทองแบบโกบีน
ตัวนี้สำคัญเปิดสุดเลย
เป็นเทรนด์ที่มาแรงมากๆของ
ทีนี้ไอตัวของ Lexicon เนี่ยตัว
ประเทศจีน ผมเองก็เพิ่งได้ยินประมาณสักปลายปีที่แล้วนี่แหละ
นี้สามารถเปิดสุดได้ ตัวนี้ไม่มีสัญญาณ peak
นะครับว่า
ตัวนี้ค่อนข้างดี
โดยเฉพาะ กลุ่มคนวัยรุ่นนะเพื่อนๆอายุประมาณสัก15ถึง 20ต้นๆเนี่ย
ดีกว่าตัว Mackie นะ เอฟเฟกออกปกติครับเรียบร้อย
น้องๆคนจีนเนี่ยนะครับเวลาหาตังมาได้สมมติเขาไปทำงานเสริมอะไรพิเศษต่างๆอ่ะ
แล้วก็ ปัญหาเรื่องเปิดมาแล้วช็อตค้างตรงนี้เกี่ยวกับชุดจ่ายไฟนะชุดจ่ายไฟมีปัญหา
เขากลับมาซื้อไอ้โกบีนตรงนี้นะ จริงมันจะมีรูปหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เขาเอามาเทียบกับมือคือมันเหมือนกับเหมือนบีนจริงๆอ่ะเหมือนเป็นเมล็ดถั่วจริงๆอ่ะคือมันเล็กมากเพื่อนๆนะครับแล้วก็ซื้ออย่างเงี้ยสะสมแล้วมัน
ก็เช็คซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว ครับ LR ออกเรียบร้อย ก็สรุปเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่ตัวนี้